สุกได้ที่แล้วครับ ครับเหงือกแดงเลย เอ้ย เหงือกสุกแล้วนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาตักราดที่ตัวปลาเลยนะครับ ครับปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับ ราดเลย หอมน่าทานมากนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับพ่อครัวบอมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะ ปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับเมนู ครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเวลาผมอัปโหลดใหม่ๆนะครับ ครับตามมาครับ ครับปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับก็จะมีนะครับนี่ครับปลานิลนะครับ ตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ยัดในท้องปลาได้เลยนะครับ อันนี้ผักเครื่องเคียงนะครับ เป็นผักกระหล่ำดอกนะครับ นี่ครับส่วนของผัดซีอิ๊วก็จะมี กระเทียมพริก หอมซอยนะครับซอยเป็นเส้นยาวๆนะครับขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ขิงนะครับ ขิงซอยนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีพวก เต้าเจี้ยว น้ำตาลปี๊บ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำปลา ชูรส แล้วก็น้ำมันพืชนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ครับอันดับแรกนะครับเราก็มานึ่งปลากันก่อนนะครับ นี่ครับ จานเราเข้าไม่ได้นะครับเราก็นึ่งทั้งตัวไปเลยนะครับ นึ่งทั้งตัวไปเลย ก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยนะครับก็จะช่วยดับคาวนะครับ ไม่ให้เขาคาวนะครับ ส่วนผักเครื่องเคียงก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยคีบออกเอานะครับ เวลาปลาสุกแล้ว ก็จะนึ่งประมาณสัก20 นาทีก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คปลาดูว่าเขาสุกหรือเปล่านะครับ ครับช่วงระหว่างที่เรารอให้ปลาสุกนะครับเราก็จะมาปรุง เครื่องซีอิ๊วกันนะครับ มารอผัดกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็เป็นเต้าเจี้ยวนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับเต้าเจี้ยว 1 2ประมาณนี้นะครับ ต่อก็เป็นน้ำมันหอยนะครับ มันหอย2 ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ หรือซอสหอยนั่นเองนะครับ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ ตราเด็กสมบูรณ์ อันนี้ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำนี่ครึ่งช้อนโต๊ะพอครับ แค่นี้พอนะครับครึ่งช้อนโต๊ะพอ แล้วก็น้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยชูรสครับ2ช้อนชา แล้วก็ นี่ครับน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ คนให้เขาเข้ากันนะครับ จะได้เป็นน้ำซอส ราดบนตัวปลานะครับเป็นซีอิ๊วนะครับ ซีอิ๊วซอสนะครับ บีบน้ำตาลปี๊บให้ละลายเลยนะครับ พอเขาละลายได้ที่แล้วเราก็ เติมน้ำเปล่าก็ประมาณ 6-7 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำเปล่านะครับ ประมาณ7ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนนะครับ ถ้าใครมี น้ำมันมะกอกนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับจะเพิ่มความหอมให้เขาอีกนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มีน้ำมันมะกอกนะครับก็เลย ใช้น้ำเปล่าแทนนะครับ สูตรนี้ไม่เหมือนใครนะครับ รับรองไม่ซ้ำใครแน่นอน อร่อยชัวร์นะครับ เดี๋ยวขอชิมแป๊บนึง โอเคเลยครับ กำลังพอดีเลย ครับเราก็นึ่งมานานได้ประมาณเกือบ20 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คปลาดูนะครับ ว่าสุกแล้วหรือยังนะครับ ครับวิธีเช็คปลานะครับสูตรลับนะครับเราไม่หวงสูตรนะครับวันนี้ เราก็จะมาดูนะครับว่าปลาสุกหรือไม่สุกนะครับเราเปิดเหงือกดูนะครับ ถ้าเหงือกยังแดงอยู่ก็แสดงว่ายังไม่สุกนะครับนี่ครับ ก็ ยังออกแดงนิดๆนะครับก็ยังไม่สุกดีนะครับ นี่ครับ ข้างในยังแดงอยู่นะครับก็นึ่งต่ออีกสักหน่อยนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็นึ่งต่ออีกสักหน่อยนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับดูปลายังไงให้สุกนะครับให้ดูเหงือกนะครับ ครับเราก็มาเช็คปลากันอีกรอบนะครับว่าเขาสุกหรือยังนะครับ เหมือนเดิมครับดูเหงือกนะครับ โอเคครับ ปลาสุกได้ที่แล้วครับ ครับเหงือกแดงเลย เอ้ย เหงือกสุกแล้วนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอาปลาขึ้นแล้วเราก็จะมาทำ น้ำซีอิ๊วนะครับ ครับเราก็มาทำ น้ำราดซีอิ๊วกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เราก็ ใส่น้ำมันไปก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับ ครับพอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับเราก็กระเทียมลงไปเลยนะครับ กระเทียมสับไว้นะครับ ไม่ต้องโขลกนะครับสับไป เราก็เจียวจน กระเทียมหอมนะครับ เอาให้หอมไปเลย หอมๆเหลืองๆหน่อยนะครับ เราก็จะได้กลิ่นรสชาติที่หอม ปลานึ่งเมื่อกี้ก็หอมหอมนะครับ หอมด้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เปิดฝามานี่บึ้มนี่โอ้โห หอมมาก ครับพอกระเทียม เริ่มออกเหลืองๆหน่อยนะครับแล้วก็นี่ครับน้ำซอสที่เราปรุงไว้ นะครับ เทลงไปเลย ทีนี้ก็รอให้เขาเดือดนะครับ กระเทียมก็หอมนะครับ น้ำซีอิ๊วก็รสเด็ดเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับแป๊บเดียวนะครับเริ่มเดือดแล้ว พอเริ่มเดือดแล้วเราก็มา ใส่ขิงกันเลยนะครับ นี่ครับใส่ขิงไปก่อนเลย ตามด้วยขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ตามด้วย หอมซอยนะครับอย่าลืมนะครับซอยเป็นเส้นๆนะครับ ก็ใครชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ครับใส่ให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดเลยนะครับ ผัดก็ผัดไม่นานนะครับนี่ครับเขาก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ซีอิ๊วเรา นะครับพอผักเริ่มยุบตัวแล้วก็ ปิดแก๊สได้เลยครับ เพราะว่าเราปรุงสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ น้ำซีอิ๊วเราก็จะหอม น่าอร่อยเหลือเกิน ครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาราดที่ตัวปลากันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาตักราดที่ตัวปลาเลยนะครับ นี่ครับปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับ ราดเลยนะครับ น้ำซีอิ๊วหอมๆอร่อยๆนะครับ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอม ด้วย ขึ้นช่ายแล้วก็ ขิงนะครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวนี่หอมมาก โอเคครับเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับ อร่อยเด็ดแน่นอนนะครับ ตามด้วย ผักเครื่องเคียงนี้ครับ กะหล่ำดอกนะครับ หอมอร่อยแน่นอน ครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับ หอมน่าทานมากนะครับ ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ร้อนแล้ว บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ